เออน่ะรู้แล้วน่ะบ่นอยู่ได้โอ้
ขอให้เธอมีความสุขกับการเป็นคุณหนูนะนิชา
ขอบใจนะฟอล่า ต่อไปเนี้ยเราไม่ต้องทนหิวอีกแล้ว
ลงมาแล้วฟอล่า
ไม่ได้ยินหรือไงพ่อแกบอกให้ลงมาลงมาได้แล้ว เธอเป็นใครเนี่ยฟอล่าล่ะฟอล่าไปไหน
เป็นอะไรเนี่ยจะโวยวายเพื่อ
คุณก็แหกตาดูนี่สิเด็กที่ไหนก็ไม่รู้มาอยู่ในรถ
เธอเป็นใครเนี่ย
คือว่า
ลงมาเดี๋ยวนี้เลยนะ สกปรกช่วยหน่อยสิ
หนูขอโทษนะคะ แต่คุณน้าช่วยรับหนูไปเป็นลูกได้ไหมคะ หนูอยากมีบ้าน อยากมีข้าวกิน หนูไม่อยากนอนข้างถนนอีกแล้ว
แล้วเรื่องอะไรฉันจะต้องรับเธอเป็นลูกด้วยอ่ะฟอล่าไปไหน
นั่นน่ะสิเธอเอาลูกฉันไปไว้ไหน
ฟอล่าหนีไปแล้วค่ะ ฟอล่าบอกว่าไม่อยากเป็นลูกของคุณนะ หนูเลยมาขอเป็นแทน คุณน้าสองคนรับหนูเป็นลูกเถอะนะคะ
โชคดีจริงๆที่มีคนอาสาเป็นลูกสองคนนั้นแทนเรา ว่าแต่ป่านี้นิชาจะเป็นไงบ้างเนี่ย แต่ก็ช่างเถอะ นิชาอยากมีบ้านเองนี่นา จนแล้วยังไม่พอใจในตัวเองอีก ก็ยอมรับชะตากรรมแทนฉันไปกันแล้วกันนะ
ถ้าแกอยากจะอยู่บ้านหลังเนี้ย แล้วก็อยากจะเป็นลูกของฉันสองคน แกก็ไม่ควรจะอยู่เฉยๆ เพราะฉันไม่เลี้ยงแกฟรีๆหรอกนะ ทำความสะอาดบ้านให้มันสะอาดซะ แล้วก็ทำให้เสร็จก่อนเที่ยงด้วยนะ ไม่งั้นไม่ต้องกินข้าว
ฮะ อะไรนะคะ ก่อนเที่ยงเนี่ยนะ แล้วหนูจะทำทันได้ยังไงคะ บ้านคุณนายใหญ่ขนาดนี้
ก็ทำให้มันทันสิจะได้ไม่อดมื้อกลางวัน
แต่
แกเอาเวลาที่จะมาเถียงพวกฉันสองคนน่ะไปทำความสะอาดบ้านดีกว่าไหม
ค่ะ
ที่รักใจเย็นๆ
นางฟอล่า นางเด็กเหลือขอกล้าดียังไงมาสลับตัวเองกับเด็กที่ไหนก็ไม่รู้ อย่าให้ฉันเจอตัวนะฉันจะเอาให้เดินไปไหนมาไหนไม่ได้เลยคอยดู
เอานะถึงมันจะไป มันก็ยังรู้จักหาคนอื่นมาสลับแทนมัน เราจะไม่ลำบากนะเพราะเผลอนางเด็กคนเนี้ยมีดีกว่าตั้งเยอะ
เพราะแบบนี้เองฟอล่าถึงได้สลับตัวกับเราง่ายๆไม่น่าเลยนิชา
อาทิตย์หนึ่งแล้วป่านนี้นิชาจะเป็นไงบ้างเนี่ย หวังว่าจะสบายดีอยู่นะ
ไอ้หนู ยืนทำไรเนี่ย รู้จักกับเจ้าของบ้านหลังนี้เหรอ
คือว่า พี่คะช่วยเพื่อนหนูด้วยนะคะเพื่อนหนูโดนทรมานอยู่ในบ้านค่ะ
พูดอะไรของเธอเนี่ยเพ้อเจ้อ ไม่มีผู้ใหญ่ที่ไหนเขามาทรมานเด็กที่นี่หรอก
จริงๆนะคะ ไม่เชื่อดูนี่สิ
เฮ้ย ทำไมเป็นขนาดนี้ไปทำอะไรมาเนี่ย
ก็ผู้ใหญ่สองคนในบ้านนี่แหละค่ะเขาทำหนู ไม่รู้ป่านี้นิชาจะเป็นไงบ้าง
มันเลวจริงๆนะทำกับเด็กแบบนี้ได้ไงอะ แล้วหนูเนี่ย หนีออกมาได้ไงอะ ทำไมเพื่อนหนูถึงอยู่ข้างในได้อะ
หนูเองก็ผิดแล้วค่ะ ที่ให้นิชาเขาสลับตัวกับหนูไป ตอนแรกหนูก็คิดว่าแค่อยากหนีผู้ใหญ่สองคนนั้นพอนิชาเขาอยากมีบ้านอยากหนีความจนไป แต่ไปไปมามา หนูกลับรู้สึกเหมือนส่งเวรกรรมของตัวเองไปให้คนอื่นรับแทน
ไม่เป็นไรนะหนูใจเย็นก่อน ถ้าสิ่งที่หนูพูดเป็นความจริงอะ พี่จะช่วยหนูเอง
เฮ้ยใครมากดกิ่งวะ ขัดจังหวะความสุขจริงๆเลย มีอะไร
ขอโทษที่รบกวนนะครับพอดีผมอยากถามคุณเรื่องค่าไฟสักหน่อยครับ
ทำไม
คือ ค่าไฟเดือนนี้ครับ บ้านผมมันเพิ่มขึ้นเป็น2 เท่าเลยคุณผมอยากรู้ว่าบ้านคุณเป็นไหมเนี่ย
ไร้สาระน่ะ อากาศมันร้อนขนาดเนี้ยจะ40 องศาอยู่แล้วค่าไฟบ้านไหนมันก็ขึ้นปกติไหมถ้าไม่อยากให้ค่าไฟมันขึ้นน่ะก็ปิดแอร์ปิดพัดลมซะ เสียเวลาชะมัด
เอ้ยเดี๋ยวก่อนครับคุณ คือมันผมว่ามันมีอะไรแปลกๆจริงๆนะครับไม่เชื่อคุณดูสิ วัตต์เท่าเดิมเลยแต่ว่า มันแพงขึ้นน่ะ
นิชา นิชา ฟอล่า เบาๆสิก็มีคนได้ยิน นิชาเจ็บตรงไหนไหม โอ๊ย พวกนั้นทำลายนิชาใช่ไหมเรารีบหนีกันเถอะเดี๋ยวฟอล่าพาไป
จะไปไหน นางฟอล่า นางเด็กเหลือขอ แกกล้าดียังไงถึงเอาเด็กคนอื่นมาสลับตัวกับแก คุณ
เนี่ยพี่ผมว่าแปลกจริง
คุณอยู่ไหน นางฟอล่ามันจะพาเพื่อนของมันหนีไป
นี่ฟอล่าทำไงให้โดนจับได้เนี่ย
ฟอล่า
ปล่อยฟาร่านะ
แกต้องมายุ่ง
หยุดเลยนะครับ ปล่อยเด็กเดี๋ยวนี้
แกเป็นใคร แล้วเข้ามาในบ้านฉันได้ยังไง นี่มันเรื่องของคนในครอบครัวไม่ต้องมายุ่ง
ออกไปซะ ไม่งั้นอ่ะฉันจะโทรแจ้งตำรวจข้อหาบุกรุก
เอาสิครับ แจ้งเลย ตำรวจเขาจะได้ลากคอพวกคุณสองคนน่ะเข้าคุกไปด้วย ข้อหาทำร้ายร่างกายเด็กอ่ะ
อะไรเหรอคะแม่โยนของพวกนี้ใส่หนูทำไม
ก็เอาให้แกไปทำความสะอาดบ้านไงอีโง่
แม่
รีบหยิบแล้วก็รีบไปทำให้เสร็จซะไม่งั้นฉันจะไม่ให้แกกินข้าว
แต่หนูทำไม่เป็น
ทำไม่เป็น แกก็ต้องหัดทำสิ เพราะถ้าแกไม่ทำตามที่ฉันบอก แกเจ็บตัวแน่ รีบๆไปทำสิ
ค่ะ
ดีจริงๆ เราจะได้อยู่กันแบบสบายๆ ไม่ต้องทำอะไร แค่รับเด็กมาเลี้ยงสักคน ไม่ต้องเสียเงินจ้างแม่บ้าน ความคิดคุณเนี่ยมันสุดยอดจริงๆ เสียแค่ค่ากินนิดๆหน่อยๆให้เด็กมัน แถมยังได้ที่ระบายอารมณ์อีกต่างหากสุดยอด
ใช่แหละ นางพอล่า นี่แกแอบถ่ายฉันเหรอ
ก็คุณทำผิด หนูก็ต้องเก็บหลักฐานไว้สิคะ
ทำอะไรคิดดีๆนะครับ ไม่งั้นผมคงได้หลักฐานเพิ่มแน่ๆ
ปิดเลยนะ ปิด
ปิดก็ได้ ตำรวจครับจับพวกมันสองคนไปเลย เป็นไงกันบ้างเจ็บตรงไหนไหม
นิดหน่อยค่ะ
แล้วหนูไปเอาโทรศัพท์มาจากไหนเนี่ยฮะ
ตอนที่หนูสลับตัวกันหนูเห็นมันตกอยู่บนรถก็เลยเก็บเอาไว้ค่ะ
โชคดีนะนิชาที่เก็บไว้อะตอนแรกฟอร่าคิดว่าทำหล่นไว้ที่กองขยะซะอีก
งั้นพี่ขอได้ไหม พี่จะไปเป็นหลักฐานให้พี่ตำรวจเขาน่ะ
นิชาฟอร่าขอโทษนะที่ไม่ได้บอกว่าสองคนนั้นเป็นคนไม่ดีอะ
ไม่เป็นไร เพราะเราอยากหนีจากความจน ก็เลยมาเป็นแบบเนี้ย
เอางี้ไหม พวกหนูสองคนมาอยู่กับพี่ เดี๋ยวพี่เลี้ยงเอง
จริงเหรอคะ
แต่พี่บอกไว้ก่อนเลยนะพี่ไม่ได้รวยเหมือนสองคนนั้น พวกหนูอาจจะไม่ได้แต่งตัวสวยๆแต่พี่บอกเลยว่าพวกหนูจะไม่อด และก็ไม่โดนทำร้ายอีก
ไม่เป็นไรค่ะขอแค่หนูไม่นอนกลางถนนก็ดีแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
มานี่เลยตัวแสบทั้งสองตัว